สวัสดี และนี่คือเส้นทางสู่อาชญากรของทนายสุดแสบ Better Call Saul ความเดิมตอนที่แล้วเริ่มจากการที่ไมค์มาใช้บริการจิมมี่ ให้ไปบอกกับอัยการให้หน่อยว่าปืนนั้นไม่ใช่ของดูโก้ไม่ใช่ของใครเลย แน่นอนว่ามันเรียบร้อยดี ถึงจะหน้าไม่อายไปหน่อยแต่ไม่เป็นไร จากนั้นจิมมี่กับคิมจะออกมาตั้งบริษัทด้วยกันภายใต้เงื่อนไขเดียว งานใครงานมันห้ามยุ่งเกี่ยว เหมือนว่าเธอไม่ค่อยอยากมาซวยกับวิธีการทำงานของจิมมี่สักเท่าไหร่ และปัญหามันก็อยู่ที่คิมครับ ลูกค้ารายแรกของเธอมีชื่อว่าเพจโดน เอช เอช เอ็ม แย่งไปต่อหน้าต่อตาทำเอาหมดกำลังใจไปเลย ยังดีที่มีจิมมี่คอยดึงสติช่วยให้กลับมาทำงานได้ตามปกติ ในเมื่อจิมมี่รู้แล้วว่ามันเป็นฝีมือของชัก เขาเลยอยากเอาคืนนิดหน่อย ไปแอบเปลี่ยนหลักฐานที่อยู่ในคดีของเพจกะจะเอาให้รูปคดีเสีย ส่วนไมค์ก็เหมือนเคยหาเงินให้หลาน แต่รอบนี้เขาจะต้องใช้เยอะหน่อยเพราะต้องซื้อบ้านทั้งหลังเลย วิธีการก็ไม่ยากไมค์ตามเฮกเตอร์อยู่พักใหญ่ๆแล้วเฝ้ามองทุกอย่างกาวว่าเฮกเตอร์ทำงานยังไง ในเมื่อมั่นใจแล้วไมค์จะลงมือทันที เอาสายยางมาเจาะรูจากนั้นก็ร้อยตะปูเข้าไป ไมค์จะทำยังไงต่อรู้กัน เปิดเรื่องมาที่รถไอติมคันเดิม คนขับก็คนเดิม เขากำลังขับรถเดินทางกลับไปยังเม็กซิโกด้วยความชิลขั้นสุด ร้องเพลงอย่างสบายใจ แต่หารู้ไหมมีคนหนึ่งกำลังเตรียมการบางอย่างอยู่ เขาปักสมอคล้องเชือกใส่ลูกรอก ลากสายมาไกลๆหน่อยเพื่อระยะทางที่ perfect จากนั้นก็ซุ่มรออยู่หลังต้นไม้แบบเนียนๆรอให้รถไอติมขับมาถึงเขา แน่นอนว่าบนถนนนั้นไม่มีอะไรเลยทำให้พี่คนขับไม่ทันระวังตัว พอถึงจุดทำการชายชุดดำจะกระชากสายที่ติดตั้งไว้ให้สุดแรง ส่งผลให้สายยางรดน้ำที่เต็มไปด้วยตะปูโผล่มากลางถนน เรียบร้อยครับเหยียบเข้าให้เต็มๆแถลงข้างทางไปเลย โชคยังดีที่คนขับไม่เป็นอะไรมากคว้าอุปกรณ์ป้องกันตัวมาทันที เขาจะลงมาจากรถเล็งย้อนไปในจุดที่เขาผ่านมา ในมุมมองตอนนี้เห็นแค่รถคันเดียวที่จอดอยู่ รู้ตัวอีกทีชายชุดดำก็มาอยู่ข้างหลังเขาแล้ว ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าเป็นไมค์ ลงมือปิดตาปิดปากคนขับรถไม่ให้เห็นอะไรทั้งนั้น ขั้นต่อไปคือไปเอาเครื่องตัดเหล็กออกมา กดเล่นไปทีหนึ่งทำเอาพี่คนขับรถดิ้นพลาดเลย แต่ใจเย็นก่อนไมค์ไม่ได้โหดขนาดนั้นปู่เขาใจดี เขาจะมองข้ามคนขับรถเดินไปตัดยางของรถบรรทุกคันนั้น เปิดดูว่ามีอะไรซ่อนไว้หรือเปล่า ไมค์ลงมือตัดหมดเลยครับ ตัดหมดทุกล้อ จนมาถึงล้อสุดท้ายเขาก็ได้เจอเงินสด มันเป็นเงินที่เฮกเตอร์จะส่งกลับไปยังเม็กซิโก นี่แหละเงินที่ไมค์จะเอาไปซื้อบ้าน การทำภารกิจของไมค์รอบคอบมาก ขนาดรถที่เอามายังเป็นรถเก่าๆของใครก็ไม่รู้เลย เขาวางแผนมาเป็นอย่างดี หาจุดที่เหมาะสม เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะหาตัวคนก่อเหตุ แต่อย่างที่บอกไปปู่แกใจดีเกินไปหน่อย ไม่ยอมเก็บคนขับรถนั่น แล้วมันจะมีผลแน่นอน สลับมาที่ชักก่อนอย่างที่รู้กันเขาแย่งคดีของเพจมาได้แล้วใช่ไหมครับ และวันนี้มาถึงเวลาที่เขาต้องเอาคดีนั้นไปหาผู้พิพากษา แฮมลินจะมารับเองเลย ขนาดแฮมลินขอไปเองคนเดียวแล้วนะครับ แต่ชักก็ไม่ยอม เขาอยากจะทำคดีนี้มากจริงๆ ระหว่างที่พวกเขากำลังขับรถออกไป จะมีคนหนึ่งยืนซุ่มอยู่ใต้ต้นไม้เป็นจิมมี่เหมือนเคย ทำไมเขาถึงต้องมาซุ่มรออยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ ผมเฉลยเลยแล้วกัน เขาต้องกลับเข้าไปในบ้านเก็บเอกสารปลอมกลับมา ไม่ให้เหลือร่องรอยไว้เลยแม้แต่น้อย พอชักมาถึงศาลก็จะแถลงคำให้การ ผมจะย่อให้สั้นๆหน่อย ลูกความของชักต้องการขยายสาขาธนาคารเพิ่มออกไปนอกรัฐ ชักก็เตรียมการมาแล้วเป็นอย่างดี เขียนโพยมาให้เควินพูด ไม่ใช่อะไรที่ยุ่งยากมากมายเลย แต่หากเตรียมเอกสารมาครบ ใช้คำพูดสวยหรูว่ามันจะมีประโยชน์กับประชาชนแค่ไหน แต่หากเราเปิดธนาคารเพิ่มอีกสาขาในรัฐอื่น ปัญหามันอยู่ที่ว่าข้อมูลอีกชุดที่ชักส่งให้กับศาลมันมีปัญหาครับ ที่อยู่คลาดเคลื่อน แบบนี้ชักก็อยู่ไม่สุขแล้ว สาขาที่เควินไปเปิดมาตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองหนึ่งหก แต่ความจริงมันอยู่ที่ หนึ่งสองหกหนึ่ง นั่นแหละที่เป็นปัญหา ชักมั่นใจว่าเขาเห็นเลข หนึ่งสองหกหนึ่ง จริงๆ เถียงแบบไม่ยอมใครเลยว่าเขาไม่ผิดแน่นอน ซึ่งคนที่เป็นประธานอย่างเควินต้องรู้ที่อยู่ใหม่อยู่แล้วครับ ซึ่งจริงๆมันเป็น หนึ่งสองหกหนึ่ง นี่เป็นประเด็นแรกที่ชักหน้าแตก ส่วนประเด็นที่สอง ทางศาลส่งคนไปตรวจพื้นที่แล้วว่ามีการสร้างธนาคารถูกที่อยู่จริงหรือเปล่า ซึ่งพวกเขาส่งคนไปที่ หนึ่งสองหกหนึ่ง ที่นั่นไม่มีธนาคารแน่นอนแล้วจะตรวจสอบยังไง ในเมื่อมาถึงจุดนี้ชักก็โดนทุกคนพูดกรอกหูว่าที่อยู่จริงๆมา หนึ่งสองหกหนึ่ง ท้ายสุดเขาก็ต้องยอมรับว่าเขาทำงานผิดพลาด มันเป็นปัญหาร้ายแรงเลยล่ะ ชักต้องทำเอกสารใหม่หมด และศาลต้องรอเวลาอีกหกสัปดาห์ถึงจะกลับมาพิจารณาอีกครั้ง ไม่ว่าชักจะขอโอกาสแค่ไหนศาลก็ไม่ยอม การยื่นเรื่องผิดพลาดในครั้งนี้มันเสียหายมากจริงๆครับ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา แบบนี้เควินไม่ชอบแน่ และคนที่เสียหน้าเต็มๆคือชัก พอกลับมาได้ก็เดือดจัดเลย รีบกลับมารื้อลังเอกสารดูให้ชัดๆอีกที ซึ่งมาถึงตอนนี้เอกสารมันก็กลายเป็น หนึ่งสองหกหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว จิมมี่กลับมาเปลี่ยนก่อน แฮมลินก็ไม่อยากโทษเพื่อนขนาดนั้นหรอกครับ ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเขาจะเดินหน้าต่อไม่เห็นเป็นไรเลย แต่ถึงแฮมลินจะพยายามปลอบแค่ไหนชักก็ไม่ฟัง เชื่อปักใจเลยล่ะว่าเขาเห็นตัวเลข หนึ่งสองหนึ่งหก จนจุดหนึ่งเขาก็ฉุดคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาในหัว นี่มันไม่ใช่ความผิดพลาด กลับมาฝั่งไมค์กันบ้างดีกว่า หลังจากที่เขาปล้นเงินของเฮกเตอร์มาได้ ไมค์จะมาดูท่าทีว่าเฮกเตอร์หัวร้อนแค่ไหน เล่นโวยวายยับเลย แค่นี้แหละครับ ไมค์แค่อยากมาเห็นคนมีอายุหัวร้อน จากนั้นเขาจะมาที่บาร์แห่งหนึ่งดื่มฉลองให้กับความสำเร็จ แค่นั้นมันยังไม่พอ เขาใจกว้างแก้วต่อไปจะเลี้ยงทั้งร้านเลย เงินเหลือกินเหลือใช้จริงๆ ฝั่งคิมกับจิมมี่ก็ต้องมาเคลียร์ออฟฟิศใหม่ที่พวกเขาเช่ามาทำที่นี่ให้เป็นสำนักงานแห่งใหม่ อันดับแรกจัดเข้าของทุกอย่างให้ใหม่หมด อันไหนไม่ใช้ก็ทิ้งไป ทาสีใหม่ให้เข้ากับธีม ทั้งสองใช้เวลากันอยู่นานมาก นานจนกระทั่งโทรศัพท์ของคิมดังขึ้น เดากันไม่ยากครับ เพจติดต่อกลับมาหาเธอ เสนอให้คิมจัดแจงคดีแทน เอช เอส เอ็ม ทั้งสองคงเสียความเชื่อใจที่มีให้ชักไปแล้วแหละครับ แน่นอนคิมต้องมาบอกกับจิมมี่ว่าสองคนนั้นกลับมาจ้างเธอดีใจเป็นบ้าเลย แต่มันก็ยังติดปัญหาเดิมคดีนั้นมันใหญ่เกินไปคิมทำคนเดียวไม่ไหว เพราะงั้นเธอจะไปจ้างทนายคนอื่นมาช่วยงาน นั่นก็ทำให้จิมมี่น้อยใจนิดหน่อยแหละครับทำไมไม่ให้เขาช่วย แต่ช่างมันก่อนมีสายอื่นโทรมาหาคิม รอบนี้จะเป็นเออร์เนสโตคนที่ดูแลชัก เขาอยากจะบอกว่าชักจะยกเอกสารคดีให้หมดเลย นั่นเป็นเรื่องที่ดีครับทุ่นเวลาไปได้เยอะ แต่มันมีเงื่อนไขเพียงข้อเดียวจิมมี่ต้องไปเอาด้วย พอมาถึงจิมมี่จะแปลกใจนิดหน่อย ประตูที่เขาเคยใช้กุญแจไขเข้าไปได้ ตอนนี้มันเปิดไม่ออกแล้วครับ ไม่นานเออร์เนสโตจะมาเฉลย ชักเปลี่ยนกุญแจใหม่แล้ว ถึงจิมมี่จะงงแต่ไม่ต้องงง อันดับแรกชักอยากจะให้เออร์เนสโตกลับไปก่อน เขาจะคุยกับทั้งสองตามลำพัง เอาล่ะเข้าเรื่อง ชักมองไปที่จิมมี่พร้อมกับบอกว่าเขาทำให้ผมเสียชื่อ นั่นก็ทำเอาทั้งสองงงขึ้นไปอีก เมื่อตอนชักไปที่ศาลนั่นมันเป็นวันที่เขาอับอายมากที่สุดในชีวิตทำให้ลูกความเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงิน แต่ต่อมาเขาก็ได้รู้ความจริงว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาด อาทิตย์ที่แล้วเมื่อคืนที่ชักนอนอยู่ที่โซฟานั่น เขาแทบไม่รู้สึกตัว และจิมมี่ก็มาหาเขาทำทีเป็นว่าจะมาดูแล และคืนวันนั้นจิมมี่เปิดดูแฟ้มคดีที่มีที่อยู่ธนาคาร จิมมี่ดึงทุกหน้าออกมาแล้วไปปลอมเอกสาร ไปที่ไหนมาล่ะ ร้านเอกสารที่เปิดดึกงั้นเหรอ จากนั้นวันต่อมาจิมมี่น้องชายผู้ใจดีก็กลับมาที่บ้าน ใช้เอกสารปลอมนั่นหลอกให้เขาเชื่อว่าที่อยู่เป็น หนึ่งสองหนึ่งหก แทนที่จะเป็น หนึ่งสองหกหนึ่ง แน่นอนว่าจิมมี่ต้องเนียนไปก่อนทำเป็นไม่รู้เรื่อง เถียงกลับมาว่าเขาไม่รู้เรื่องเลย แล้วเขาจะทำไปทำไม จุดนี้ชักจะบอกกับคิมไปเลยครับว่าจิมมี่มันทำเพื่อคิม เดินไปกดดันเธอให้หนัก ให้เห็นชัดๆว่าจิมมี่มันแสบแค่ไหน ทั้งคู่เถียงกันยาวมาก จิมมี่ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำ ส่วนชักก็อยากเตือนคิม จิมมี่มันทำลายชื่อเสียงของเขา อีกไม่นานคิมก็คงโดนด้วย เอาเป็นว่าเงียบกันก่อน มันถึงเวลาแล้วที่คิมจะเลือกว่าเธอจะอยู่ฝั่งไหน เลือกว่าจะเชื่อใครดี เธอพูดขึ้นมาว่าถ้าสิ่งที่ชักพูดเป็นความจริง จิมมี่จะถูกฟ้องข้อหาปลอมแปลงเอกสารลอบเข้ามาในบ้านคนอื่น แล้วไหนล่ะหลักฐาน นั่นก็ทำเอาชักพูดไม่ออกเลยครับ เขามีแค่คำกล่าวอ้างที่ว่าชักรู้จักน้องชายมาตลอดทั้งชีวิต แต่เหมือนคิมจะไม่อยากเชื่อครับ มองว่าชักทำงานพลาดเองตั้งหาก คุณใช้แสงไฟจากตะเกียงทำงาน ใช้สายตาอ่านเอกสารเป็นชั่วโมงชั่วโมง เป็นเรื่องธรรมดาที่จะเขียนเลขผิด เอาเป็นว่าคิมไม่เชื่อชัก ส่วนชักก็ยังเสียงแข็งอยู่ ท้ายสุดคิมก็ให้แง่คิดง่ายๆ ถึงจิมมี่จะไม่ได้สมบูรณ์แบบ ถึงจะชอบใช้ทางลัด แต่คุณนั่นแหละที่ทำให้จิมมี่เป็นแบบนั้น จิมมี่เทิดทูนคุณ ยอมรับคุณ ดูแลคุณ และสิ่งเดียวที่เขาอยากได้จากคุณคือความรักและการสนับสนุน แต่คุณทำได้แค่ตัดสินจิมมี่ ไม่เคยเชื่อในตัวเขาเลย นี่คือจุดยืนของคิม เธอไม่ได้พูดอะไรต่อทางนั้น ขนเอกสารขึ้นรถทันที แต่ก่อนที่จะออกไป เธอจะมาระบายความอัดอั้นกับจิมมี่ แท้จริงแล้วเธอคงสับสนนั่นแหละครับว่าจะเชื่อใครดี สลับมาอีกทีที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง นี่จะเป็นช่วงเวลาพักเที่ยงเด็กๆออกมาเล่นกันเต็มเลย และเมื่อเสียงออกดังขึ้นเด็กๆจะกลับเข้าไปเรียนตามปกติ นี่แหละช่วงเวลาที่จิมมี่รอคอย ไม่ได้มาคนเดียวซะด้วยมาพร้อมกับกองถ่าย รอบนี้จะพิเศษหน่อยมีช่างแต่งหน้ามาด้วย มาถึงก็จัดแจงอุปกรณ์กันก่อนบอกบลีฟคร่าวๆ ระหว่างที่จิมมี่กำลังแต่งหน้าอยู่ก็เหมือนจะมีปัญหา คุณครูที่ดูแลที่นี่อยู่โผล่มาพอดี แบบนี้ไม่ดีแน่นอนเพราะงั้นจิมมี่ต้องมาเคลียร์อย่างไว เขาไม่มีสิทธิ์ใช้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นของโรงเรียน แต่จิมมี่ก็เตรียมการมาเป็นอย่างดี สร้างเรื่องราวได้เร็วเป็นบ้า เขาจะพูดถึงลูเพิร์ตโฮม ผมกำลังถ่ายสารคดีเกี่ยวกับเขาอยู่ หมอนั่นเคยเรียนที่นี่สมัยเด็ก และตอนนี้มันเป็นนักร้องดังไปแล้ว คุณครูก็ดูเหมือนจะงงแหละครับ ไม่ค่อยรู้จักเลย เพราะงั้นจิมมี่เลยร้องเพลงให้ฟังซะเลย เอาเป็นว่าเพลงนั่นมันทำให้ครูชอบเขินจนตัวบิด ช่างมันครับ จิมมี่จะขอใช้พื้นที่ตรงนี้ถ่ายทำสารคดีคนดัง นี่เป็นโรงเรียนที่เขาเคยเรียน เพราะงั้นจะดีต่อภาพลักษณ์มาก แบบนี้ครูก็ไม่ได้ว่าอะไรปล่อยให้จิมมี่ทำไป แน่นอนว่าเรื่องทั้งหมดนั้นมันแหกตาเหมือนเคย เข้าสู่ขั้นตอนการถ่ายทำดีกว่า รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของการทำโฆษณาแล้วนะครับ เนื้อหาก็ไม่ยาก จิมมี่ต้องยืนแอคให้หล่อที่สุดตั้งแต่เคยเกิดมา และที่ต้องเป็นโรงเรียนเพราะว่าเขาอยากได้พื้นหลังเป็นธงชาติอเมริกาแค่นั้นเลย กลับมาฝั่งไมค์กันบ้างดีกว่า เขาจะมาอยู่ที่ร้านอาหารร้านประจำ สั่งมื้อเช้าทานตามปกติ อันนี้ว่าผมไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า ไมค์ถามกับสาวคนนี้ว่าแถวนี้มีหิมะตกบ้างไหม นั่นก็มีแล้วแต่บางปี ถ้าไมค์อยู่นานพอคงได้เห็นหิมะแน่ ส่วนบ้านของเธอจะอยู่อีกรัฐ ถ้าไมค์อยากเห็นหิมะก็มาตักหิมะที่บ้านของเธอไปก็ได้ นั่นเป็นการแซวคำโตเลย ทำเอาไมค์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ หรือว่าปู่กำลังจะแอบมีใจ ระหว่างที่กำลังมีความสุขก็เหมือนจะมีงานเข้า นาโชโทรมาอยากจะคุยกันแบบส่วนตัว ไม่รอช้าครับมานัดเจอกันที่โรงงานร้างแบบลับๆ นาโชอยากจะรู้อะไรบางอย่างและต้องได้รู้แน่ วันก่อนพวกเขาเขาถูกโจมตี มีคนขโมยเงินไป สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ตอนนี้เฮกเตอร์กำลังหัวเสียหนักอยากรู้มากว่าใครเป็นคนทำ และนาโชคิดว่าเป็นฝีมือของไมค์ ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นน่ะหรอครับ นั่นง่ายมาก คนขับรถถูกมัดไขว้หลังไม่ถูกทำร้ายเลยสักนิด ถ้าเป็นคนอื่นคงเก็บคนขับรถไปแล้ว แต่หมอนั่นยังมีชีวิตอยู่ ใครกันล่ะที่กล้าขโมยเงินของแก๊งแล้วปล่อยให้ภรรยามีชีวิตรอด เท่าที่นาโชรู้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นคือไมค์ นั่นไม่ผิดเลย แต่นาโชไม่ได้มาที่นี่เพื่อกดดันไมค์ ไม่ได้เดือดร้อนเลยด้วยซ้ำ แต่คนขับรถนั่นมันเป็นคนของนาโช เฮกเตอร์ต้องสอบสวนมันแน่ และถ้าเฮกเตอร์รู้ว่านายเป็นคนลงมือแบบนั้นไม่ดีแน่ เรื่องนั้นก็ไม่ต้องกังวลไมค์มั่นใจมากว่าเขาไม่เหลือร่องรอยทิ้งไว้ ไมค์ไม่ได้พูดแถมหมอนั่นยังไม่มีโอกาสเห็นหน้ามั่นใจแบบสุดๆเลยในเมื่อไมค์การันตีมาแล้วนาโชก็ยอมถอยเขาจะทำเป็นไม่รู้เรื่องนี้แต่ก่อนที่จะไปไมค์จะถามขึ้นมาว่าทำไมถึงไม่ออกข่าว นาโชงงไปเลยครับแต่ฟังก่อน รถบรรทุกถูกปล้นตำรวจไม่ลงหนังสือพิมพ์หรือไง คือไมค์อยากให้มีตำรวจมาเกี่ยวข้องครับจะได้สาวไปถึงเฮกเตอร์ ไมค์ไม่มีทางลืมว่าตาแก่นั่นคือหลานสาวของเขาเอาเป็นว่านาโชไม่เห็นด้วยกับแผนการของไมค์ครับไม่งั้นเขาจะซวยไปด้วย มันเสี่ยงเกินไป นาโชเลือกที่จะจบเกมนี้ด้วยการเก็บไมค์ซึ่งเขารู้ทันครับอยากจะให้นาโชใจเย็นก่อนแล้วเอามือออกจากกระเป๋านั่นสา เมื่อนาโชใจเย็นลงมาบ้างก็เหมือนไม่ค่อยอยากจะบวกกับไมค์ตรงๆเขายอมปล่อยส่วนเหตุผลที่ไม่เป็นข่าวนั่นก็ง่ายๆคนของนาโชจัดการทุกอย่างแล้วหลังจากที่ไม้ลงมือจะมีพลเมืองดีขับรถมาช่วยคนขับรถตัดเชือกและปล่อยให้คนขับรถโทรหาคนของนาโช เขาไปเคลียร์พื้นที่ได้ก่อนที่ตำรวจจะมาเจอทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แบบนี้ไมค์ก็ข้องใจหนักขึ้นไปอีกแล้วพลเมืองดีนั่นล่ะยังอยู่ดีใช่ไหม แน่นอนว่าไม่เหลือเฮกเตอร์ยิงหน้าพวกเขาฝังลงในทะเลทราย จัดการเรียบร้อยเป็นอันจบ แต่ผมบอกเลยไมค์ไม่ยอมจบง่ายๆเขาไม่อยากทำร้ายใครและไม่อยากให้มีใครต้องมาเจ็บตัวอีกถึงเขาจะไม่ทำแต่เฮกเตอร์ทำแน่มันต้องหาตัวคนที่เอาเงินของมันไปให้ได้เพราะงั้นจะต้องมีคนอีกมากมายต้องเจ็บตัว ถ้าไมค์ไม่อยากให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นเขาจะทำยังไงอันนี้คงเดากันไม่ยาก กลับมาฝั่งจิมมี่เขาจะมาอยู่กับคิมก่อนนะครับในช่วงนี้นอนในออฟฟิศเล็กๆมันอึดอัดไปหน่อยก่อนที่จะนอนก็ไม่ได้มีอะไรมากจิมมี่ทำโฆษณาเสร็จแล้วรอดูได้เลยมันจะเป็นวินาทีประวัติศาสตร์เลยล่ะนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีส่วนอีกเรื่องคือคิมอยากจะบอกอะไรกับจิมมี่สักหน่อยพี่ชายของคุณฉลาดเอามากๆเขาหาจุดอ่อนที่เล็กที่สุดของคุณเจอ การเป็นศัตรูกับเขาคุณต้องแน่ใจว่าคุณเก็บทุกรายละเอียดไม่มีจุดบกพร่อง ไม่มีอะไรที่เขาหาพบถึงตอนนี้จิมมี่ก็นอนไม่ติดแล้วครับเขามีบางอย่างที่เหลือให้ชักสาวต่อได้นั่นคือร้านถ่ายเอกสาร พูดถึงจิมมี่ก็รีบดิ่งมาอย่างไวเลยแต่เหมือนเขาจะช้าไปหน่อยเออร์เนสโตมาที่นี่และน่าจะเป็นคำสั่งจากชัก ที่มันสำคัญคือคนดูแลร้านถ้าเขาบอกกับชักว่าจิมมี่มาที่นี่ในวันที่เกิดเหตุแบบนี้จิมมี่เกมแน่นอน เมื่อเออร์เนสโตออกไปจากร้านมันจึงเป็นเวลาของจิมมี่เขาจะเดินมาหาคนเฝ้าถามไปเล่นๆว่าจำฉันได้ไหม แรกๆเขาจะตอบว่าจำไม่ได้คงไม่อยากมีปัญหามากกว่าแต่จิมมี่ไม่เชื่อครับเขาหยิบเงินออกมาบอกเรื่องที่เข้าใจง่ายชายคนที่เดินออกไปเมื่อกี้แต่ว่าเขาให้นายดูรูปฉันและถามว่าเมื่อคืนก่อนฉันมาที่นี่หรือเปล่า คำตอบที่นายจะพูดหลังจากนี้คือไม่ นายก็ทำเอาคนดูแลร้านสงสัยเลยครับว่าจิมมี่ไปทำอะไรมาปล้นธนาคารเหรอซึ่งจิมมี่ไม่ได้เจ๋งขนาดนั้นหรอกครับมันเป็นเรื่องในครอบครัว และเป็นเรื่องระหว่างพี่น้อง ในเมื่อเห็นว่าไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โตก็กวาดเงินเข้ากระเป๋าทันที อีกเรื่องที่จิมมี่ไม่ลืมคือกล้องวงจรปิดเขาอยากจะให้ลบมันด้วยแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแถมแพงอีกด้วยประมาณสองร้อยเหรียญแบบนี้ค่อยคุยกันง่ายหน่อยจิมมี่ถึงกับแซวไปเลยว่านายอนาคตไกลแน่นอนเพื่อน เออร์เนสโตไม่ได้ไปไหนไกลครับ เข้าไปรับชักมาคุยกับคนดูแลร้าน จิมมี่ก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันมาเฝ้ารอดูความสำเร็จ อย่างที่รู้กันคนดูแลร้านโดนจิมมี่ซื้อไปแล้วครับ เพราะงั้นการที่ชักจะมาถามไถ่ข้อมูลจึงเป็นเรื่องที่ยากมาก ต่อให้ชักจะเอารูปให้ดูกดดันแค่ไหน พี่คนเฝ้าร้านก็ตีมือไปเรื่อย ซึ่งก่อนหน้านี้พี่คนเฝ้าเคยบอกกับเออร์เนสโตไปแล้วครับว่าเห็นจิมมี่ ชักถึงได้มาที่นี่ แต่เมื่อชักมาถึงทำไมเขาถึงลืม นั่นก็ชัดเลยชักหัวเสียมากหัวเสียจะจัดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ต่อให้ชักจะถามหนักแค่ไหนก็เหมือนเดิมโดนตีมือใส่ไปเรื่อยๆ อีกอย่างที่นี่มันเป็นร้านถ่ายเอกสารครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเต็มไปหมด นั่นก็ทำให้อาการของชักทรุดลงมาก ล่าสุดคือชักคุมอารมณ์ไม่อยู่โวยวายหนัก และในที่สุดก็เป็นเรื่องอาการของชักกำเริบขั้นสุด สลบหัวฟาดเคาน์เตอร์ดังป๊อก จิมมี่ที่ดูอยู่ก็ถึงกับสะดุ้งไปเลย ไม่คิดว่าเขาจะทำให้ชักเป็นได้ถึงขนาดนี้ ถ้าจิมมี่โผล่ไปช่วยในตอนนี้เลยได้ความแตกแน่ แต่ก็นั่นแหละสองคนที่อยู่ในร้านดูท่าจะช่วยชักไม่ได้เลย ไม่ยอมโทรแจ้งโรงพยาบาลสักที ต่อเนื่องกันในตอนสุดท้ายของซีซั่นสองเปิดมาที่โรงพยาบาล ไม่ใช่ชักนะครับที่ถูกส่งตัวมาแต่เป็นแม่ของพวกเขา ถูกครับย้อนอดีตอีกแล้ว คุณแม่กำลังอาการโคม่าไม่รู้สึกตัว คนที่เฝ้าอยู่ก็ไม่ใช่ใครเป็นชักกับจิมมี่ในสมัยที่กำลังเฟี้ยวได้ที่ เขาหิวครับไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วเลยอยากจะชวนชักออกไปหาอะไรกินสักหน่อย แต่ก็นั่นแหละชักจดจ่ออยู่กับแม่มากเขาจะไม่ไปไหนทางนั้น ส่วนอันนี้จะเป็นเรื่องเล่านิดหน่อย จิมมี่คิดถึงงานวันตี้ป้าเกิดของตัวเอง ในวันนั้นสนุกเป็นบ้าสาวๆเต็มเลย แต่ในวันถัดมาทั้งครอบครัวก็ต้องมาเก็บซากงานปาร์ตี้นั่น และคุณแม่ต้องไปส่งสาวๆพวกนั้นทำให้คุณแม่ต้องพลาดงานวันเกิดของตัวเอง ชัดเลยว่าแม่รักจิมมี่มาก แต่จิมมี่ไม่ค่อยเห็นหัวครอบครัวสักเท่าไหร่ เอาล่ะกลับมาก่อน ยังไงซะพวกเขาก็ต้องหาอะไรกินสักหน่อย ไม่งั้นได้ตามแม่ไปแน่ จิมมี่จะออกไปซื้อมาให้ครับ ซื้อเผื่อชักด้วย หลังจากที่จิมมี่ออกไปชักก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่แล้วครับ เขาเศร้ามากที่คนที่เขารักที่สุดต้องมาเป็นแบบนี้ และเหมือนว่าเสียงร้องไห้ของเขาจะส่งไปถึงคุณแม่ เธอรู้สึกตัวพูดขึ้นมาว่าจิมมี่ ถึงชักจะบอกว่าเขาคือชัก แต่มันก็ส่งไปไม่ถึงแม่เลย เธอเอาแต่พูดถึงจิมมี่ ถึงจิมมี่จะก่อเรื่องไว้ให้ครอบครัวเยอะมากแค่ไหนเขาก็ยังเป็นที่รักอยู่ดี และในที่สุดคุณแม่ก็จากพวกเขาไป พอจิมมี่กลับมาก็ไม่ทันแล้วครับ เขาจะเข้าไปห้องผู้ป่วยที่แม่เคยอยู่ แต่แม่ไม่อยู่แล้ว เมื่อจิมมี่ได้เห็นชักนั่งอยู่ด้านนอกก็ชัดเลย ตอนนี้แม่เสียไปแล้ว เสียไปในตอนที่จิมมี่ออกไปซื้อของกิน แน่นอนว่าเขาต้องรู้สึกผิด ถามกับชักแค่ว่าแม่ได้พูดอะไรหรือเปล่า ซึ่งในตอนนั้นชักตอบไปแค่ว่าเปล่า กลับมาสถานการณ์ปัจจุบันจิมมี่ไม่รอแล้วครับ รีบเข้ามาเคลียร์สถานการณ์ทันที สั่งให้โทรเรียกรถโรงพยาบาล ปิดไฟทั้งหมดไม่ให้เหลือการใช้ไฟฟ้า จากนั้นก็สั่งให้ไปหาอะไรมาลองหัว จัดให้ได้ครับไม่มีปัญหา จิมมี่เรียกให้ชักได้สติอยู่นานมาก และแน่นอนเขารู้สึกตัว เห็นจิมมี่เต็มสองตา แบบนี้ก็ชัดเลยทำไมจิมมี่ถึงมาที่นี่ได้ เหตุผลเดียวเท่านั้นแหละ คือจิมมี่เป็นคนจัดฉากแกล้งเขา ไม่นานหลังจากนั้นชักจะถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลเพื่อเช็คบาดแผล แน่นอนว่าที่นี่เต็มไปด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้ามันทำให้เขาอาการหนักขึ้นไปอีก ส่วนหมอก็ไม่ฟังแต่จับยัดเข้าเครื่องเอ็กซเรย์อย่างเดียว ชักที่พอมีสติก็พยายามขัดขืนแหละครับ และนี่คืออาการของชักตามที่ผมเข้าใจ ชักกลัวไฟฟ้าเหมือนกับที่คุณกลัวตุ๊กแก ใช้คำว่ากลัว สมมุติว่ามีตุ๊กแกมาเกาะหลังคุณ แต่คุณไม่รู้ว่าเป็นตุ๊กแก ก็อาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะไร แต่ถ้าคุณเอื้อมมือไปจับอันนั้นไม่ดีแน่ และชักกลัวไฟฟ้าคล้ายๆกับกลัวตุ๊กแก ถ้าเขาไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ไม่มีผลต่อร่างกาย ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมเขาถึงกลัว อันนี้ยังไม่มีเฉลย ถ้าหากผิดพลาดหรือมีประเด็นอื่น อันนี้ผมขออภัยด้วยนะครับ ผมเพิ่งดูถึงตอนนี้จริงๆ สลับมาอีกทีชักจะมาอยู่ในห้องผู้ป่วยแล้วครับ หมอคนเดิมเลยที่เคยพิสูจน์อาการของชัก เธอได้รับหน้าที่ดูแลเคสนี้ เหมือนเดิมปวดหัวกับอาการของชักจริงๆ เขาไม่ยอมไม่ใช้เครื่องสแกนร่างกาย แต่มันก็ยังพอมีวิธีอยู่ เธอจะติดต่อไปยังผู้พิพากษา ขอให้เธอทำการรักษาชักได้แบบเต็มที่ ใช้ทุกเทคโนโลยีที่มีต่อให้ชักจะปฏิเสธก็ตาม เพราะยังไงซะหน้าที่ของเธอคือช่วยเหลือผู้ป่วย ถึงจิมมี่จะไม่อยากฝืนใจพี่ชายมากนัก แต่นั่นเป็นวิธีเดียวที่จะเช็คร่างกายของชักแบบละเอียดได้ เอาเป็นว่าเขาจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับชักเอง แต่พอจิมมี่เข้ามาชักจะทำเป็นไม่สนใจอะไรเขาเลย ไม่เห็นหัวเลยด้วยซ้ำเรียกหาแต่เออร์เนสโต โอเค เล่นแบบนี้จิมมี่ก็ต้องไปตามมาให้ ชักจะคุยกับเออร์เนสโตเท่านั้น ถามเขาไปว่าเขาหมดสติไปนานแค่ไหน ซึ่งประมาณหนึ่งนาที นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ชักคิดออก ทำไมจิมมี่ถึงไปอยู่ที่นั่นได้ มีวิธีเดียวเท่านั้นที่จิมมี่จะมาหาชักได้เร็วขนาดนี้ นั่นคือจิมมี่อยู่ที่นั่นด้วย นายติดสินบนคนเฝ้าร้านให้โกหกว่าเขาไม่เคยเห็นนาย สิ่งที่ชักคิดมันถูกหมดเลยครับ เออร์เนสโตที่เห็นชักบ้าไม่หยุดเขาเลยแทรกขึ้นมาทันทีว่าเขาเป็นคนโทรเรียกจิมมี่มาเอง ให้มาช่วยดูอาการหน่อย เอ้างงเลย เออร์เนสโตให้เหตุผลว่าเขาเป็นห่วงชักแค่นั้นแหละ เป็นอันจบครับ ชักไม่สามารถหาทางไปต่อได้ ไล่ทั้งสองคนออกไปทันที ทีนี้จิมมี่ก็งงแหละครับ ทำไมเออร์เนสโตต้องโกหกชักด้วย นั่นเพราะหลังๆมานี้ชักเอาแต่พูดถึงจิมมี่เสียหายหาย เออร์เนสโตมองว่าชักอยากจะแก้แค้นจิมมี่มากกว่า และอีกอย่างเขาเป็นเพื่อนจิมมี่มาก่อน เป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่อยากให้พี่น้องทะเลาะกัน ก่อนจะกลับเออร์เนสโตก็มีบ่นมานิดหน่อยด้วยว่าเขาคิดถึงห้องพัสดุเป็นบ้าเลย ยังจำคนขับรถไอติมกันได้ไหมครับ ในเมื่อเขาทำเงินหายก็ต้องโดนรวบมาสอบสวนเป็นธรรมดา ถึงจะเป็นคนของนาโชแต่เขาก็ช่วยอะไรมากไม่ได้อยู่ดี ชายคนนั้นจะถูกพาตัวมายังที่รกร้างแห่งหนึ่ง และแน่นอนว่าไมค์จะต้องตามมาด้วย อย่างที่รู้กันเขาไม่อยากให้มีใครเจ็บตัวอีกแล้ว คงต้องรีบจัดการตัวต้นเรื่องให้ได้เร็วที่สุด ระหว่างที่จิมมี่กำลังเฝ้าอาการของชักในช่วงที่ชักเข้าเครื่องสแกนร่างกาย คิมจะมาหาจิมมี่ให้กำลังใจนิดหน่อยว่าสิ่งที่จิมมี่ทำมันไม่ผิดหรอกแน่นอนว่าช่วงที่รอมากินเวลายาวนานมากเพราะงั้นคิมเลยเอางานมาทำที่นี่ซะเลย ก่อนที่จิมมี่จะลุกไปถามความคืบหน้ากับหมอก็มีโฆษณาตัวหนึ่งเด้งมาบนจอทีวีเป็นโฆษณาที่เขาถ่ายทำนั่นแหละครับมันถึงเวลาออกอากาศแล้วเป้าหมายในครั้งนี้คือผู้สูงอายุเหมือนเดิมเกี่ยวกับการทำพินัยกรรมทิ้งมรดกให้ลูกหลานหรือเรื่องอื่นๆที่จิมมี่พอจะช่วยได้เพราะงั้นหากคุณกำลังหาคนที่ไว้ใจได้เรียกจิมมี่จิมมี่แม็กกิลทนายที่คุณไว้ใจได้เป็นโฆษณาที่ดีครับไม่ได้ปั่นประสาทอะไรมากมายคิมได้ถึงกับยิ้มออกมาเลยที่จิมมี่ทำออกมาได้ดูเป็นมืออาชีพมาก นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีแหละครับแต่จิมมี่เลือกที่จะปิดมือถือก่อนเขาไม่อยากให้ลูกค้าโทรมาในตอนนี้จิมมี่กำลังเครียดอยู่กับอาการของชักจริงๆผ่านไปไม่นานหมอจะมาบอกข่าวดีชักไม่ได้เป็นอะไรมากครับมีแต่บาดแผลภายนอกเฉยๆโล่งใจได้เลย สลับมาที่กลางทะเลทรายไม้มาซ้อมยิงเป้าอยู่ที่นี่ครับนัดแรกมันยังไม่แม่นมากเป็นการหาองศาปืนมากกว่าส่วนกระบอกที่เลือกใช้ก็เป็นอันเดิมที่ไม้ถูกใจถึงจะเก่าไปหน่อยแต่เจ๋งใช้ได้เลย เมื่อหาองศาได้แล้วก็ปรับแต่งไปนิดหน่อยก่อนจะลั่นไปอีกนัดเลยสักกลางเป้าเลยเป็นอันจบเอากระบอกนี้นั่นแหละงานที่เขาจะทำหลังจากนี้เจ้านี่มันจำเป็นมากจริงๆตอนนี้อาการของชักดีขึ้นมาเยอะแล้วนะครับจิมมี่จะเป็นคนดูแลเขาอยู่ตลอดเวลากลับมาบ้านได้อย่างปกติแต่เอาเป็นว่าชักจะรับไว้แค่ความหวังดีเขาจะขออยู่คนเดียวทำใจสักพักจิมมี่ก็เป็นห่วงแหละครับไม่อยากปล่อยไปเพราะงั้นชักเลยต้องแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรแล้วจริงๆเอาเป็นว่าปล่อยก็ปล่อยจิมมี่จะให้ชักพักผ่อนอยู่ที่บ้านคนเดียวอย่างสงบ หลังจากที่จิมมี่ออกไปแทนที่ชักจะพักผ่อนแต่ไม่ เขาออกมาด้านนอกเดินอ้อมมายังโกดังเก็บของหรือหาอุปกรณ์บางอย่างที่อยู่ในนี้ชักกำลังวางแผนทำอะไรบางอย่างอยู่ครับและมันเจ็บแสบจริงๆกลับมาที่ไม้อีกรอบเขามาโผล่กลางทะเลทรายพร้อมกับอุปกรณ์ป้องกันตัวระยะไกล หาจุดซุ่มแจมๆงัดลูกตะกั่วออกมาเตรียมพร้อมที่นี่รกร้างแทบไม่มีอะไรเลยมีแค่กระท่อมหลังเล็กๆกับรถอีกสองคัน คงจะคุ้นๆกันแหละครับมันเป็นรถของนาโชกับเฮกเตอร์ อย่างที่บอกไปไม้ต้องการจะจบเรื่องทั้งหมดจะได้ไม่มีใครต้องมาเจ็บตัว ระหว่างที่ไม้กำลังสังเกตการเขาจะได้เห็นชายคนหนึ่งไปขุดหลุมเตรียมให้พร้อมสำหรับฝังคนขับรถไอติม ทางไม้ก็เตรียมพร้อมเหมือนกันขึ้นลำกล้องพร้อมเหนี่ยว ไม่นานจะมีกลุ่มคนเดินออกมาลากคนขับรถไอติมมาด้วยเฮกเตอร์กับนาโชก็ต้องออกมาด้วยแหละครับเมื่อไม้เห็นเป้าหมายก็กะจะลั่นใส่หัวให้จบๆติดอยู่ตรงที่ว่านาโชเดินมาบังไว้ครับคงจะเป็นเรื่องบังเอิญ ไม้มองหาช่องอยู่นานมากแต่นาโชก็ยังไม่ยอมหลบเขาทำร้ายโจรที่มีสัจจะไม่ลงคอจริงๆมองหาโอกาสอยู่นานมากและในที่สุดคนขับรถไอติมที่ไม้อยากช่วยก็โดนเก็บไปต่อหน้าต่อตาเป็นอีกครั้งแล้วที่เขาไม่สามารถช่วยใครได้ เมื่องานจบแล้วเฮกเตอร์กับคนอื่นๆจะเดินกลับเข้าไปในบ้าน เท่ากับว่าโอกาสที่จะจบเรื่องนี้ของไม้ได้หลุดลอยไปแล้ว แต่ยังก่อนไม้ยังไม่จบครับมันยังพอมีหวังอยู่ ช่วงที่เฮกเตอร์เดินกลับมาขึ้นรถนั่นแหละที่เป็นโอกาสทองเหมือนกัน ระหว่างที่ไม้กำลังลอยอยู่ก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้น เป็นเสียงแตรรถคันที่เขาขับมา ไม้นี่รีบกลับมาอย่างไวเลยพร้อมกับสีหน้าสุดเหวอ มีคนเจอเขาได้ยังไงและใครกันล่ะที่เป็นคนทำ พอไม้เดินมาถึงรถก็ไม่เหลืออะไรแล้ว เจอแค่ท่อนไม้ที่ขาดแต่ไว้อยู่ พร้อมกับกระดาษหนึ่งใบที่ถูกเขียนว่าอย่า ไม้งงเลยครับ ใครกันล่ะที่ทำแบบนี้ ใครกันล่ะที่ไม่อยากให้เฮกเตอร์จบชีวิตด้วยฝีมือของไม้ คงจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ผมขอเดาว่าเป็นพ่อค้าร้านไก่ทอด กลับมาที่จิมมี่ ตั้งแต่ที่โฆษณาของเขาถูกเผยแพร่ก็เรียกได้ว่ามีผู้สูงอายุให้ความสนใจไม่ขาดสาย มีงานเข้ามาเรื่อยๆ ถึงมันจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายแต่มันก็อุ่นใจดี มีเงินใช้มีเงินจ่ายค่าเช่า แถมยังได้ช่วยผู้สูงอายุอีกต่างหาก ระหว่างที่กำลังคุยอยู่กับลูกค้า คิมจะเดินมาหาจิมมี่ บอกเรื่องสำคัญไปเลยว่าแฮมลินโทรหาจิมมี่ตั้งแต่เช้าแต่จิมมี่ไม่รับ และมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชักอีกแล้ว เอาเป็นว่าจิมมี่จะฝากให้คิมดูแลผู้สูงอายุก่อนครับ เขาจะไปเคลียร์ปัญหา พอได้โทรคุยกับแฮมลินก็เหมือนจะเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าที่คิด ชักลาออกจาก เอช เอช เอ็ม แล้ว แบบนี้จิมมี่ก็รีบดิ่งมาหาชักอย่างไว เขาเปิดประตูไม่ได้ครับ ต้องเคาะเรียกอย่างเดียว ทีแรกชักจะไม่เปิดให้ครับ เขาไม่อยากคุยด้วยในตอนนี้ แต่ด้วยความตื้อของจิมมี่มันเคาะประตูไม่หยุดเลยจนชักต้องมาเปิดให้ มาถึงก็ทำเอาจิมมี่เหวอไปเลย ชักเล่นเอาผ้าห่มอวกาศมาถมซะเต็มบ้าน ทุกมุมทุกจุดไม่ให้เหลือที่ จากบ้านดีๆเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าช่างมันก่อนลงมาเคลียร์กันด้านล่าง จิมมี่อยากรู้มากว่าทำไมชักต้องลาออกด้วย ชักเป็นหมายเลขหนึ่งที่นั่นเลย ถ้าเขาลาออกทุกคนลำบากแน่ ซึ่งชักไม่ได้ลาออกอย่างเดียว เขาจะเลิกเป็นทนายด้วย แบบนั้นก็แย่ขึ้นไปอีก ซึ่งเหตุผลของชักมันก็พอมีแหละครับ ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าจิมมี่ไม่ได้แกล้งเปลี่ยนแปลงเอกสารนั่น เขาทำพลาดเองทำทุกอย่างพัง แค่จำเลขผิดจาก หนึ่งสองหกหนึ่ง เป็น หนึ่งสองหนึ่งหก ทุกอย่างก็พังไม่เหลืออะไรแล้ว และฉันยังเอาแต่โทษนายอีก มันเป็นเพราะไฟฟ้าบ้าๆพวกนี้มันทำให้ฉันกลายเป็นไอ้งั่ง เขาเศร้ามากจริงๆครับ โทษทุกอย่างให้เป็นความผิดของตัวเอง ซึ่งจิมมี่ก็ต้องเครียดตามเป็นธรรมดา เพราะแท้จริงแล้วเขานั่นแหละที่เป็นต้นเหตุ เพราะงั้นจิมมี่จะทำให้เรื่องนี้จบลง ยอมรับมาตรงๆเลยว่าเขานั่นแหละที่ทำเอง ทีแรกชักไม่เชื่อครับ คิดว่าจิมมี่แค่อยากทำให้เขาสบายใจเฉยๆ แต่เปล่าเลยจิมมี่จะพูดความจริงว่าเขาเปลี่ยนแปลงหมายเลขหนึ่งสองหกหนึ่งเป็นหนึ่งสองหนึ่งหก เรื่องที่ชักคิดมันถูกหมดเลย ปลอมเอกสารยัดเงินเด็กเฝ้าร้านนั่นให้โกหก มันบ้าตรงที่ว่าชักรู้รายละเอียดทั้งหมด และที่จิมมี่ยอมรับนั้นเพราะว่าเขาไม่อยากทำลายพี่ชายแล้วครับ อยากจะเรียกความมั่นใจกลับมาให้ชักกลับไปเป็นทนายอีก ถึงแม้ว่าการที่เขาบอกความจริงมันจะทำให้เขาดูแย่ก็ตาม ชักเงียบไปสักพักเลยครับ ก่อนจะบอกมาว่า จิมมี่รู้ตัวหรือเปล่าว่านายกำลังสารภาพผิด แน่นอนว่ารู้ครับ แต่มันก็ทำให้ชักรู้สึกดีขึ้นมาได้ อีกอย่างชักไม่มีหลักฐานสักหน่อย จากนั้นจิมมี่จะเดินออกไปทันที แต่เดี๋ยวก่อนเอ็งประเมินพี่ชายต่ำเกินไปหรือเปล่า ทุกคำพูดที่จิมมี่สารภาพออกไปมันถูกบันทึกไว้หมดแล้วครับ และการที่ชักลาออกมันเป็นแค่แผนการที่จะล่อให้จิมมี่มาสารภาพ ชักต้องการกำจัดจิมมี่ให้ได้แม้ว่าต้องใช้ความเห็นใจเป็นเครื่องมือก็ตาม เอ็งเป็นพี่ชายยังไงเนี่ย เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทัน หลังจากที่จิมมี่วางงานให้ชักโดยการปลอมแปลงเอกสารนั่นมันทำให้ชักหน้าแตกยับเลย เป้าหมายจริงๆของจิมมี่ก็แค่อยากให้คิมกลับมาได้คดีนั่นอีกและเขาทำได้ แน่นอนว่าชักไม่ยอมอยู่แล้วครับ พยายามหาต้นตอของความผิดพลาด จนคิดได้ว่ามันต้องเป็นฝีมือของจิมมี่แน่นอน เขาไล่ตามหาความจริงอยู่นานมาก แต่จิมมี่ก็ไม่ทิ้งหลักฐานไว้เลย เก็บได้แนบเนียนสุดๆ แผนสุดท้ายที่วิ่งเข้ามาในหัวชักคือแกล้งถอดใจ ให้จิมมี่คิดว่าเขาเลิกเป็นทนายยอมทิ้งความพยายามทั้งชีวิตเพียงเพราะเขียนเลขที่อยู่ผิด บังคับให้จิมมี่รู้สึกผิด จนสุดท้ายจิมมี่ก็ต้องยอมคายความจริงที่ว่าเขานั่นแหละที่เป็นคนปลอมเอกสาร แบบนี้ก็เข้าทางชักเลยครับ เขาบันทึกทุกอย่างไว้หมดแล้วทำกันได้ลงคอจริงๆ ส่วนไมค์ก็เริ่มแผนการหาเงิน เขาเอาสายยางประดับตะปูมาตัดหน้ารถไอติม จากนั้นก็ฉกเงินไปอย่างง่ายดาย คือมันไม่ได้ง่ายขนาดที่ว่าใครก็ทำได้หรอกครับ ปู่แกใช้เวลานานมาก ศึกษาเป้าหมายอย่างดีก่อนจะเริ่มลงมือ ผลลัพธ์คือความสำเร็จแถมไม่ต้องลั่นไกสักนัดเดียว แต่การไม่ลั่นไกนั่นแหละที่เป็นต้นตอของความหายนะ เฮกเตอร์ต้องตามล่าเงินของเขาแน่ และต้องมีอีกหลายคนที่ต้องเจ็บตัว เพราะงั้นไมค์จะจบเรื่องนี้เอง เก็บเฮกเตอร์ซะให้จบๆ ในวินาทีนั้นเองไมค์ก็โดนบุคคลปริศนาขัดไว้ก่อน บุคคลที่ไม่ยอมให้เฮกเตอร์โดนเก็บโดยฝีมือของคนอื่น ซีซั่นหน้าต้องมาแล้วแหละ รอนานเหลือเกิน และถ้าชอบก็อย่าลืมมาฟังผมสปอยกันอีกนะครับ สวัสดี